สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนมารับฟังสปอยตอนจบของมรสุมชีวิต หรือข้าก็คือคุณหนูอันดับหนึ่ง ซีรีส์จีนน้ำดีเรตติ้งปังของค่ายยูกุที่ควรค่าแก่การรับชม คาดว่าทุกคนก็คงอยากรู้สุดๆว่าตอนจบของซีรีส์ที่ดำเนินเรื่องมาดีขนาดนี้ จะจบลงแบบไหน เรามาฟังคำตอบกันเลยค่ะ คลิปสปอยนี้เหมาะสำหรับคนที่รับชมมรสุมชีวิตแล้วเท่านั้น เพราะถ้ายังไม่รับชมอาจจะมีเรื่องราวบางส่วนที่ไม่เข้าใจ เอาล่ะ เรามาพูดถึงพล็อตเรื่องในช่วง 4 ตอนพรีเมียมสุดท้าย เรื่องราวจะเป็นในช่วงศึกตัดสินชี้ชะตา ระหว่างพระเอกและฮ่องเต้ ว่าทั้งคู่จะสามารถเอาชนะเฉิงอ๋องจากการก่อกบฏได้หรือไม่ ซึ่งในช่วงเวลานั้น พระเอกกับฮ่องเต้ก็ได้ตัดสินใจเล่นละครฉากใหญ่ ด้วยการมอบตราปาของกองทัพหลงอู่ ซึ่งกองทัพนี้เป็นกองทัพที่พระเอกฝึกฝนมาตลอด 8 ปี หลังจากที่พ่อพระเอกตายลงไปในสนามรบ โดยการแสดงละครว่าพระเอกลุ่มหลงในสตรี ถึงขั้นสละกองทัพเพื่อผู้หญิงคนหนึ่ง เหตุการณ์นี้ทำให้องค์หญิงใหญ่หว่านหนิงหลงกล และยอมรับกองทัพหลงอู่ไว้ในมือ ต่อมาพระเอกก็วางหมากว่าจะล่อเฉิงอ๋องเข้ามาในเมือง ด้วยการใช้พิธีครบรอบวันตายของฮ่องเต้องค์กรเป็นเหยื่อล่อ ซึ่งแผนการนี้ก็ใช้ได้ผล เฉิงอ๋องเข้าเมืองพร้อมกองทัพกบฏ และวางแผนจะลอบชิงบัลลังก์ในคืนที่มีการจัดงานเลี้ยงฉลอง โดยก่อนจะเกิดเรื่อง ตัวร้ายที่ชั่วที่สุดในเรื่องอย่างเซินวี่หลง ก็ได้ไปหาเฉิงอ๋อง และบอกว่าให้ฆ่าองค์หญิงใหญ่ เพื่อเป็นการยุแยงตะแคงรั่วเหล่าเสนาในท้องพระโรง พอเกิดเรื่องขึ้น ทุกคนก็จะไม่ห้ามเฉิงอ๋องในการทวงความยุติธรรมให้กับหวานหนิง แค่นี้ทุกอย่างก็จะราบรื่นด้วยดี แล้วเหตุการณ์มันก็ดำเนินไปตามที่เซินวี่หลงกล่าวไว้จริงๆ ตัวชั่วร้ายเซินระหว่างนั้น เขาก็หนีออกไปจากวัง แล้วก็ลักพาตัวนางเอก เขาหวังว่านางเอกจะยอมรับเขา และเขาก็ไม่เคยรู้ถึงความผิดของตัวเองเลย เพราะว่าตัวของเซินวี่หลงเนี่ยโทษฟ้าโทษดินโทษทรายโทษโชคชะตา โทษทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเพราะโชคชะตา ไม่ได้เป็นเพราะเขาเลือก เรื่องราวเนี่ยมันจะไม่เป็นมาถึงทุกวันนี้ ถ้าโชคชะตาไม่เล่นตลกกับเขา เมื่อตัวร้ายเซินเห็นว่านางเอกเนี่ยไม่ยอมรับเขาเลยไม่ว่าจะพูดยังไงก็ตาม เขาก็เลยใช้ยาสลบแล้วก็ลักพาตัวนางเอกไปเป็นตัวประกัน โดยไปที่จวนขององค์หญิงใหญ่หวานหนิง ซึ่งองค์หญิงใหญ่คนนี้เป็นชู้กับเซินวี่หลง แล้วสองคนเนี่ยก็เคยร่วมมือกันฆ่านางเอกมาก่อน เมื่อตัวร้ายเซินวี่หลงพานางเอกมาถึงจวน องค์หญิงใหญ่ที่ถูกแผนชั่วของเซินวี่หลงเนี่ย นางเองก็กำลังคิดไม่ตก นางไม่นึกว่านางทุ่มเทความรักไปหมดหน้าตักขนาดนี้ ตัวร้ายเซินวี่หลงยังไม่รักนาง สุดท้ายจากแผนแกล้งตายที่ตัวร้ายเซินเนี่ยแอบวางเอาไว้ ก็กลายเป็นว่าองค์หญิงใหญ่วานหนิงฆ่าตัวตายด้วยตัวเอง เมื่อเกิดเรื่องขึ้น ตัวชั่วเซินค่ะก็วิ่งไปหาพรรคพวก แล้วบอกว่าองค์หญิงเนี่ยถูกคนของฮ่องเต้ฆ่าตาย แล้วขอให้ทุกคนทวงความยุติธรรมคืน แล้วเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย เพื่อชิงราชบัลลังก์ของเฉิงอ๋องก็เกิดขึ้น พระเอกได้ให้ท่านตาที่เคยเป็นอดีตแม่ทัพใหญ่ไปช่วยเหลือนางเอกจากมือของเซินวี่หลง ส่วนเขาจะคอยคุ้มกันประตูวัง และปกป้องความปลอดภัยของฮ่องเต้ แม้ว่าจะไม่มีกองทัพหลงอู่อยู่ในมือ พระเอกกับฮ่องเต้ก็ได้วางหมากเอาไว้ โดยการยืมกองทัพจากเมืองต้าเจา ซึ่งเป็นเมืองพันธมิตรที่พระเอกได้วางหมากเอาไว้ตั้งแต่แรกๆ ซึ่งสถานการณ์ก็ดีขึ้นจากความสามารถในการบัญชาทัพของพระเอก เมื่อทุกคนมารวมตัวกันพร้อมหน้า พระเอกก็บอกให้ท่านตาพานางเอกฮ่องเต้ และทุกๆคนหนีไปอยู่ที่จวนกั๋วกง ส่วนตัวเองจะเป็นเหยื่อล่อให้กองทัพหลงอู่วิ่งตามออกไปนอกประตูเมือง กองทัพหลงอู่ตอนนี้นะคะก็มีตัวชั่วร้ายเซินเนี่ยเป็นคนคอยบัญชาทัพ เนื่องจากว่าไอตราบัญชาทัพที่พระเอกให้องค์หญิงก่อนหน้านี้ มันคือตราประทับจริงๆค่ะที่ใช้ในการควบคุมทั้งกองทัพเลย ทีนี้ด้วยความหลงตัวเองของเซินวี่หลง เขาก็ยืนอยู่บนกำแพงเมือง แล้วตะโกนกู่ก้องบอกพระเอกว่า ตัวเองตอนนี้เนี่ยดีเด่นกว่าพระเอกแล้ว พระเอกถูกทอดทิ้งและกำลังจะตาย พระเอกจะตายเพียงลำพังอย่างโดดเดี่ยว จังหวะที่เซินวี่หลงกำลังภาคภูมิใจที่ตัวเองจะได้ฆ่าพระเอกแล้ว นางเอกก็วิ่งควบม้าออกมานอกประตูเมืองอีกฝั่งหนึ่ง ยืนต่อสู้เคียงข้างพระเอก ในฐานะว่าที่ภรรยาอย่างเปิดเผย สิ่งนี้ก็ยิ่งทำให้ตัวชั่วร้ายเซินเนี่ยเจ็บใจแทบตาย เมื่อก่อนเขาเคยเป็นสามีที่นางเอกรักและพร้อมถวายชีวิตให้ แต่ต่อมาเพราะการก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวของตัวเองทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป แล้วพอเห็นว่านางเอกไม่มีวันจะหวนกลับมาหาเขาแล้ว ซ้ำนางเอกยังต่อสู้เคียงข้างกับพระเอกอีกทำให้ตัวร้ายเซินเนี่ยก็เริ่มสติแตกแล้วค่ะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็ได้บัญชาให้กองทัพหลงอู่ยิงธนูใส่พระเอก แต่สิ่งที่ตัวร้ายเซินคิดไม่ถึงก็คือ นางเอกก็รู้เรื่องกองทัพหลงอู่เมื่อ 8 ปีก่อน จากปากของอดีตแม่ทัพใหญ่เซียว ซึ่งก็คือปู่ของพระเอก ดังนั้นนางเอกก็เลยใช้เรื่องนี้ กล่อมจนกองทัพหลงอู่ยอมศิโรราบ และยอมหันมาช่วยพระเอก ตัวร้ายเซินที่พ่ายแพ้อย่างหมดหน้าตัก ก็เลย สติแตกค่ะกระโดดกำแพงฆ่าตัวตาย แต่แม้ว่าในวินาทีสุดท้ายในชีวิตของตัวร้ายเซินเขาก็ยังคิดไม่ถึงนะคะ แล้วก็ไม่สำนึกผิดเลย โทษทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ เมื่อกองทัพหลงอู่กลับมาอยู่ในมือพระเอก องค์หญิงต้าเจา ซึ่งเป็นหนึ่งในหมากที่พระเอกเนี่ยได้วางเอาไว้ ก็พากองทัพต้าเจามาร่วมรบทำให้ทุกอย่างราบรื่น พระเอกก็แก้แค้นแทนพ่อ ที่ต้องตายอย่างไร้ความยุติธรรมในสนามรบ เมื่อ 8 ปีก่อนได้อย่างสาสม ฮ่องเต้เองกำจัดเสี้ยนหนามที่คิดจ้องชิงราชบัลลังก์ได้ โดยไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้ออาณาประชาราษฎร์จำนวนมหาศาล เหมือนกับกษัตริย์องค์ก่อนๆ แม้ว่าฮ่องเต้จะต้องเสียพระสนมที่เขาโปรดปรานมากที่สุด แต่สิ่งที่ได้มาหลังจากนั้น ก็นับได้ว่าคุ้มค่าและมีคุณค่า ให้ดูแลสืบสานต่อไป สิ่งนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงแล้ว แต่ว่าจริงๆ ยังมีเรื่องราวต่อไปอีกมากมายค่ะ พระเอกนางเอกก็ได้แต่งงานกัน โดยมีการจัดพิธีอย่างเป็นทางการ ยิ่งใหญ่เหมาะสมกับความเป็นท่านซู่กั๋วกง ผู้คุมหมากกระดานแห่งวังหลวง และตำแหน่งคุณหนูรองเจียงแห่งจวนมหาเสนาบดี ทุกคนกลับสู่ความสงบสุข นางเอกบอกความจริงกับเสนาบดีเจียงว่า ตัวเองไม่ใช่ลูกสาวของเสนาเจียง แต่เป็นเซียฟังเฟย และเจียงหลีตัวจริงได้ตายจากไปนานแล้ว ส่วนท่านย่าสกุลเจียงค่ะ ก็ไม่ได้รู้เรื่องเจียงหลีตัวจริง เพราะว่าเสนาเองขอให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ แล้วนางเอกก็บอกความจริงกับพ่อและน้องชาย ซึ่งพ่อแท้ๆนางเอกก็สนับสนุนเต็มที่ ไม่มีขัดใจใด ๆ ทุกอย่างก็ราบรื่นค่ะ จนกระทั่งวันที่ขุนศึกของเฉิงอ๋องที่เหลืออยู่ดันคิดจะก่อกบฏทวงความยุติธรรมให้กับเฉิงอ๋อง บวกกับการที่เฉิงอ๋องเนี่ยซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ตายอยู่ในเมืองหลวงทำให้สนามรบขาดผู้นำขวัญศึกทหารลดน้อยลง พระเอกเลยจำใจต้องออกรบนำทัพด้วยตัวเอง โดยพากองทัพหลงอู่ออกไปต่อต้านข้าศึก ส่วนกองทัพอื่นของพระเอกก็ทิ้งเอาไว้ที่เมืองหลวง เพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ที่อาจจะสั่นคลอนราชบัลลังก์ที่พวกเขาเฝ้าปกป้องกันมาอย่างยากลำบากด้วยชีวิต ก่อนที่พระเอกจะออกรบ ก็ได้พานางเอกไปปลูกต้นเหมย และสัญญาว่าเมื่อดอกเหมยผลิบาน เขาจะกลับมาหานางเอกอย่างปลอดภัย นางเอกก็เฝ้ารอพระเอกทุกคืนวันด้วยความห่วงใย ส่วนพระเอกก็นำทัพต่อต้านข้าศึก ด้วยความหวังว่าสักวันเขาจะได้กลับบ้านไปหาภรรยาในเร็ววัน น่าเสียดายที่การศึกมีเพียงอยู่หรือตายเท่านั้น ในการศึกครั้งสุดท้ายก่อนปิดฉาก พระเอกและลูกน้องคนสนิททั้งสอง ลู่จีและเหวินจี้ คนสนิทของพระเอกก็ได้สละชีวิตตัวเองในสนามรบ พากันจับจูงมือไปสู่โลกใบใหม่ที่งดงาม และสงบสุขอย่างน่าเศร้า ทิ้งเอาไว้แค่พระเอก และข้าศึกอีกทั้งกองทัพที่พระเอกเนี่ยจะต้องสู้ต่อไปด้วยตัวเอง พระเอกก็ได้แต่มองดูคนสนิทที่คอยเคียงข้างกันมาทั้งชีวิต ตายจากไปทีละคนทีละคน พระเอกคาบหยกที่นางเอกมอบให้ และถือหอกซึ่งเป็นอาวุธข้างกายชิ้นสุดท้าย ก้าวไปหาศัตรูด้วยความโมโห และความรู้สึกมากมายในใจ นางเอกยังคงรอคอยพระเอกอย่างใจจดใจจ่อ ส่วนพระเอกก็เงียบหายไปไร้ร่องรอยในสนามรบ ในฉากปิดจบสุดท้าย นางเอกยืนอยู่ใต้ต้นเหมย สวมชุดสีแดงพลิ้วไหว และยามนั้นมีบุรุษผู้หนึ่งควบม้าวิ่งมาหานางเอก และอวสานค่ะ จะบอกว่าอวสานจบได้แบบจบแล้วเหรอ รู้ไหมว่า 149 บาทที่เสียไป จบได้แบบร้องฮะ จบแบบนี้จริงสิ ผู้กำกับเนี่ยวอนหาเรื่องแล้วสิ มรสุมคนดูสุดๆเลยค่ะ ใครที่คิดจะใช้เงินแก้ปัญหา ก็คิดดีๆคิดอีกที นอกจากจะจบได้แบบโคตรน่าเศร้าทำเอาแอดเนี่ยใจหายไปตามๆกันเลย ตอนที่ลูกน้องพระเอกตาย แล้วมันยังจบได้ไม่สุดอีกนะคะ เหมือนพยายามกักเรื่องราวชนิดว่าจะมีต่อภาค2ยังไงอย่างนั้นเลย ถึงว่าแหละ หลายวันก่อนเห็นข่าวว่าพระนางเข้ากองถ่ายถ่ายทำตอนพิเศษ ที่แท้ผู้กำกับก็เล่นกับใจคนดูซะแล้วนะคะ ตัวแอดเองก็เห็นภาพโปสเตอร์สปอยว่าพระเอกเนี่ยกอดใครสักคนในสนามรบตั้งแต่แรกๆที่ถ่ายทำ ตอนนั้นก็สงสัยว่าลูกน้องพระเอกต้องมีคนใดคนหนึ่งจากไปแน่นอน สุดท้ายผู้กำกับดันใจร้ายค่ะ ให้ลูกน้องที่แสนสดใสและเป็นสีสันของเรื่องจับมือกันไปเกิดใหม่ชาติหน้าซะงั้นน่ะ แบบว่าใจร้ายเกินไปแล้วมั้ง จบก็จบไม่สุดเล่นกับใจคนดูขนาดนี้ มีใครอาสาจะไปด่าผู้กำกับสักหน่อยไหมคะ จะจบเรื่องทั้งทีทำมาดีขนาดนี้ค่ะ 39 ตอนคือดีไปหมดไม่มีค้างเลยดีทุกตอน แต่ดันมาปิดฉากได้แบบฮะจบแบบนี้จริงสิ ก็สมกับชื่อมรสุมชีวิตค่ะ มรสุมตอนจบสุดๆ เอาเป็นว่าแอดให้คะแนนทั้งเรื่องเนี่ย 9.8 เต็ม 10 นะคะ หัก 0.2 เพราะว่าให้ลูกน้องพระเอกตายคู่ ทั้งที่ในนิยายเนี่ยไม่มีใครตายสักคน แล้วตอนจบที่ควรไปให้สุดกว่านี้ ควรไปให้ไกลกว่านี้ค่ะ ในนิยายก็คือแบบไปไกลมาก ไกลกว่านี้มากๆ แต่ว่าซีรีส์เนี่ยคือตัดฉับแบบจบได้ไร้โมเมนต์ความสวีทหวานของพระนางสุดๆ ไม่มีอะไรฮิวใจคนดูเลย แต่ว่านอกเหนือจากฉากจบที่โหดร้ายต่อใจคนดู สิ่งที่แอดเองก็อยากจะชื่นชมสุดๆเลย ก็คือการแคสต์นักแสดงค่ะ ที่ทำออกมาได้ดีมาก นักแสดงบางคนออกมาแค่ฉากเดียว ก็เป็นที่จดจำของผู้คนได้อย่างน่าเหลือเชื่อ อาทิ ชู้รักที่สามีเก่านางเอกเอามาหลอกทำร้ายนางเอก หนุ่มคนนี้ก็งานดีงานปัง หรือจะเป็นชู้รักของผู้คุมหอพรหมจรรย์ ก็งานสุดค่ะ หล่อล่ำน่าชื่นชม ส่วนตัวละครที่มีบทตลอด มีบทเรื่อยๆ ก็น่าจดจำแล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองสุดๆ เห็นปุ๊บคือรู้เลยว่าเป็นใคร มีหน้าที่อะไรบ้างในซีรีส์ ยกตัวอย่างเช่น สองคนสนิทของพระเอก เหวินจี้ลู่จี คนหนึ่งชอบตีลังกาม้วนตัวพูดจาไม่ยั้งคิด อีกคนก็ทำหน้าดิ้งตีมึนกวนบาทา สองคนนี้ก็มีหน้าที่หลักๆในการสร้างสีสันให้กับเรื่องราว ถ้าขาดสองคนนี้ไป เรื่องก็อาจจะจืดชืดน่าดูเลยนะคะ ส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่น่าจดจำมากๆ ก็คือฮ่องเต้ต้าเยี่ยน หนุ่มหล่อผู้แสนน่ารัก นอกจากความน่ารักนุ่มนิ่มของฮ่องเต้ ก็มีความฉลาดและความเชื่อใจในตัวพระเอกของฮ่องเต้นี่แหละ ที่มัดใจคนดูและทุกคนได้อยู่หมัด ขอยกตำแหน่งฮ่องเต้ดีเด่น และเพื่อนผู้สนับสนุนเพื่อนได้ดีเด่นแห่งปีให้กับพระองค์เลย เชื่อใจพระเอกตลอด ไม่หูเบาไม่หลงกลใครคือดีมากๆ หรือว่าจะเป็นบรรดาตัวร้ายที่ยกโขยงกันมาเป็นกองทัพประดุจข้าศึกที่พร้อมจะล้อมโจมตีพระเอกเพียงคนเดียวค่ะ ตรงนี้การแคสบทตัวร้ายก็ทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ละคนออกมาทีไรแอดอยากจะทะลุจอเข้าไปหยุมหัว แล้วบีบคอมันให้ตายคามือเลยค่ะ โดยเฉพาะสามีเก่านางเอก ตัวร้ายเซินวี่หลง นักแสดงคือโคตรเก่ง แววตาแบบ มันเหมือนคนรู้สึกผิดแต่ไม่รู้ว่าเป็นความผิดของตัวเองอะ่ะ มันดูน่าอึดอัด ดูน่าแบบอยากทะลุจอเข้าไปตีให้ตาย นักแสดงทุกคนคือเก่งจริงๆ ชื่นชม แล้วก็แอดชมมาขนาดนี้ แน่นอนว่าจะขาดสองนักแสดงนำหลักอย่าง ท่านซู่กั๋วกงและอาหลีไปได้ยังไง เป็นการแคสที่ดีและเหมาะสมที่สุด ไม่มีใครจะแสดงบทบาทได้ดีเท่านักแสดงทั้งสองคนนี้แล้ว ทั้งพี่สาวอู๋จิ่นเหยียน ที่มาแสดงในบุคลิกท่าทางของเซียฟางเฟย หญิงสาวอนาคตไกล ที่ยอมทิ้งทุกอย่างมาอยู่กับชายคนรัก แต่สุดท้ายก็ถูกจัดฉากวางแผนฆ่าฝังดินทั้งเป็น จนสุดท้ายนางก็หนีออกมาจากหลุมศพด้วยตัวเอง แล้วกลายเป็นบุตรสาวมหาเสนาบดีใหญ่ ท่าทางเย็นชารอบคอบ มากไปด้วยความคิดและสติปัญญาที่หลักแหลม เพียบพร้อมด้วยพรสวรรค์ แล้วก็หนุ่มหล่อหวังซิงเว่ค่ะ หนุ่มน้อยวัย 22 ปี ที่เข้าถึงบทบาทของซู่กั๋วกงเซียวเหิงได้อย่างดี ถอดแบบประดุจก้าวเท้าออกมาจากนิยายด้วยตัวเอง เป็นเซียวเหิงที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่มีใครจะเหมาะสมเท่าน้องแล้ว ชื่นชมในความสามารถและพรสวรรค์ทางด้านการแสดง ที่แม้ว่าตัวของหวังซิงเว่เองจะอายุน้อย แต่ความสามารถในการแสดงของเขาก็คือเอาอยู่ทุกลุคแบบโคตรเก่ง แม้ว่าจะปรากฏตัวไม่กี่ฉาก ก็สามารถฉุดรั้งตราตรึงใจผู้ชม จนกลายเป็นเมนหลักที่เห็นปุ๊บรู้เลยว่าซู่กั๋วกงคนนี้คือเซนเตอร์หลักของซีรีส์ที่น่าจดจำที่สุด ก็ชื่นชมนักแสดงจากใจเลย ใครที่ชอบซีรีส์พระเอกสายโหด นางเอกฉลาด ตัวละครมีมิติ มีเรื่องราวมีความฉลาด ฟาดฟันกันด้วยกลยุทธ์ของผู้ดี ก็แนะนำเลยค่ะ มรสุมชีวิตทางยูกู หรือถ้ารับชมทาง True ID ก็ค้นหาด้วยชื่อข้าคือคุณหนูอันดับหนึ่ง ขอฝากซีรีส์น้ำดี ที่จบได้แบบ ฮะ จบแล้วเหรอ เรื่องนี้ไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ